ชายชราผู้ยากไร้ ถูกดูถูกกลางร้านทองต่อหน้าผู้คนทั้งร้าน แต่ใครจะคิดว่า เพียงไม่กี่นาทีต่อมาผู้หญิงลึกลับที่ก้าวเข้ามา จะทำให้เจ้าของร้านต้องหน้าซีดและทั้งเมืองต้องพูดถึงเหตุการณ์นี้ไปอีกนาน เรื่องราวที่เริ่มจากคำดูถูก กลับกลายเป็นบทเรียนที่สะเทือนหัวใจของทุกคน อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องนิ่งไปทั้งใจ ชายชราร่างผอมเดินช้าๆเข้ามาในร้านทองกลางเมืองที่หรูหรา เสื้อผ้าที่เขาสวมเก่าซีดและรองเท้าขาดจนเห็นนิ้วเท้า สายตาของผู้คนในร้านจับจ้องมาที่เขาอย่างดูแคลน พนักงานหญิงรีบยืนบังเคาน์เตอร์พลางยิ้มจางๆแบบไม่เต็มใจ ลุงจะมาทำอะไรคะที่นี่ขายทองไม่ใช่ที่รับซื้อของเก่าเสียงของเธอแข็งกระด้าง ชายชราก้มศีรษะเล็กน้อยน้ำเสียงแผ่วเบาข้าพเจ้ามาขอขายสร้อยเส้นหนึ่ง เขาหยิบผ้าเก่าผืนเล็กออกจากกระเป๋าเสื้อ คลี่มันช้าๆเผยให้เห็นสร้อยทองเส้นหนึ่งที่ยังแวววาวแม้ผ่านกาลเวลา แสงไฟในร้านสะท้อนบนเนื้อทองระยิบระยับ แต่พนักงานกลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดกับเพื่อนของปลอมแน่ๆดูสิสีทองยังไม่เหมือนเลย เจ้าของร้านเดินออกมาพร้อมสีหน้ารำคาญ ลุงถ้าไม่มีเงินก็อย่ามาเสียเวลาคนอย่างลุงไม่น่ามีของแท้หรอก ชายชราเงียบไปสายตาเศร้าลึกแต่ยังคงยื่นสร้อยให้ ลองดูเถิดลูกมันมีค่ามากกว่าที่เจ้าคิด เจ้าของร้านหัวเราะเยาะค่าทางใจน่ะสิไม่ใช่ค่าทอง ทันใดนั้นเสียงรองเท้าส้นสูงดังขึ้นจากประตูทางเข้า หญิงสาวในชุดสูทสีขาวเดินเข้ามาอย่างสง่างาม ทุกสายตาหันไปมองทันทีเธอดูเป็นคนมีฐานะและอำนาจ เมื่อเธอเห็นชายชราดวงตาก็เบิกกว้างน้ำเสียงสั่นเครือคุณพ่อ บรรยากาศในร้านเงียบงันทันที พนักงานมองหน้ากันอย่างตกใจเจ้าของร้านถึงกับชะงัก หญิงสาวรีบวิ่งเข้าไปประคองชายชราไว้แน่น ทำไมพ่อไม่บอกหนูว่าจะมาที่นี่หนูตามหาพ่อทั้งเช้า เธอหันมาทางเจ้าของร้านสายตาเย็นเฉียบ นี่คือคุณพ่อของฉันประธานบริษัทเครื่องประดับรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้ สีหน้าของเจ้าของร้านซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เหงื่อเริ่มผุดตามขมับมือที่ถือเอกสารสั่นเล็กน้อย เขาพยายามพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ผมไม่ทราบครับผมไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็น หญิงสาวยกมือห้ามพลางจ้องเขาแน่นิ่ง ชายชราหันไปมองสร้อยทองในมือของเจ้าของร้าน เจ้าบอกว่าสิ่งนี้ปลอมงั้นหรือ น้ำเสียงของเขาสงบแต่เย็นเยียบจนทั้งร้านรู้สึกได้ เจ้าของร้านค่อยๆวางสร้อยลงบนโต๊ะมือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ สายตาของลูกค้าคนอื่นเริ่มจับจ้องมาที่เหตุการณ์ด้วยความตกใจ แสงไฟในร้านดูเหมือนจะสว่างเกินไป อากาศที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเย็นเฉียบอย่างประหลาด หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้เคาน์เตอร์ช้าๆ คุณดูถูกพ่อฉัน เพราะเสื้อผ้าหรือเพราะความจนในสายตาคุณ เสียงของเธอชัดเจนก้องกังวานในร้านที่เงียบกริบ เจ้าของร้านหลบสายตาหน้าเริ่มซีดจนแทบไม่เหลือสี แต่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้ทุกคนในร้านต้องจดจำไปตลอดชีวิต หญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์แววตาเยือกเย็นจนพนักงานทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เธอวางกระเป๋าหนังราคาแพงลงบนโต๊ะแล้วเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในเต็มไปด้วยเอกสารตราประทับบริษัทและสมุดเช็คเล่มใหญ่ เสียงปากกาโลหะกระทบโต๊ะดังกึกก้องสะท้อนทั่วร้านสร้อยเส้นนี้พ่อฉันทำเองกับมือเมื่อ 30 ปีก่อน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง มันเป็นต้นแบบเครื่องประดับที่ทำให้บริษัทของเราเติบโตจนถึงทุกวันนี้ ชายชราเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความภาคภูมิ เขามองสร้อยทองเส้นนั้นราวกับมองเห็นอดีตของตัวเอง ตอนนั้นข้าพเจ้าขายทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้เรียนต่อ วันนี้เพียงอยากมาดูว่าทองแท้ที่เคยสร้างด้วยใจจะยังมีคนจำค่าได้หรือไม่ เจ้าของร้านเริ่มตัวสั่นเหงื่อไหลอาบข้างแก้ม พนักงานหญิงที่เคยพูดจาดูถูกรีบก้มหน้าน้ำตาคลอ หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังเป็นจังหวะที่กดดัน คุณรู้ไหมว่าคำพูดของคุณเมื่อครู่มันดูถูกไม่ใช่แค่คนแก่แต่คือศักดิ์ศรีของมนุษย์ เจ้าของร้านพยายามจะพูดแต่เสียงสั่นจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าท่าน ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร หญิงสาวพูดแทรกทันทีน้ำเสียงเฉียบขาด เพราะสิ่งที่ควรจะรู้คือการให้เกียรติคนทุกคนเท่ากัน ร้านทองทั้งร้านเงียบกริบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของทุกคน ลูกค้าหลายคนเริ่มถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์แววตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง ชายชราเอื้อมมือไปแตะไหล่ลูกสาวเบาๆพอเถิดลูกคนเราย่อมพลาดได้ หญิงสาวหันไปมองพ่อดวงตาอ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังมีความเย็นซ่อนอยู่ พ่อใจดีเสมอ แต่บางครั้งโลกนี้ต้องได้บทเรียน เธอหยิบเช็คขึ้นมาแล้วเขียนตัวเลขด้วยลายมือมั่นคง เธอวางเช็คลงตรงหน้าเจ้าของร้าน นี่คือจำนวนเงินที่มากพอจะซื้อร้านนี้ทั้งร้านได้ ทุกคนในร้านอ้าปากค้าง ตั้งแต่วันนี้ร้านทองแห่งนี้จะอยู่ภายใต้ชื่อใหม่ของบริษัทเรา เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงด้วยอำนาจที่ทำให้ใครก็ไม่กล้าสบตา เจ้าของร้านทรุดตัวลงกับพื้นเสียงสะอื้นดังแผ่วๆ ชายชรามองภาพนั้นด้วยสีหน้าปวดใจ ลูก อย่าทำให้ใครต้องเสียทุกอย่างเพราะคำพูดเดียว หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่แล้วหันกลับมามองพ่อด้วยแววตาอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นหนูจะไม่ซื้อร้านนี้ แต่จะขอให้เขาจำไว้ เธอหยิบสร้อยทองจากโต๊ะยื่นให้เจ้าของร้าน ทองเส้นนี้ คือเครื่องเตือนใจว่าอย่าตัดสินค่าคนด้วยสิ่งที่เห็น มือของเจ้าของร้านสั่นจนไม่กล้ารับ ผมไม่คู่ควรครับ หญิงสาวเพียงยิ้มบางๆแล้ววางสร้อยนั้นลงตรงหน้าเขา แต่คุณต้องเก็บมันไว้เพื่อระลึกถึงวันนี้ อากาศในร้านเงียบสงบอีกครั้งแต่ความรู้สึกในใจของทุกคนกลับสั่นสะเทือน ชายชราหันหลังช้าๆแล้วเดินออกจากร้านพร้อมลูกสาวที่เดินเคียงข้าง แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกหน้าร้านสะท้อนบนสร้อยทองที่ยังคงวางอยู่บนโต๊ะ มันส่องแสงระยิบระยับเหมือนเตือนทุกคนในร้านว่า ความร่ำรวยไม่เคยวัดค่าความเป็นมนุษย์ได้เลย ชายชราและลูกสาวเดินออกมาจากร้านทองท่ามกลางสายตาของผู้คนที่ยังจับจ้องอยู่ภายใน เสียงประตูแก้วปิดลงเบาๆ แต่สำหรับเจ้าของร้านมันดังก้องในหูยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเวลาหยุดเดิน ภาพของชายชราผู้เรียบง่ายและลูกสาวที่เต็มไปด้วยอำนาจยังวงเวียนอยู่ในหัว พนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้เจ้านาย จะให้ผมเอาเช็คไปเก็บไหมครับ เจ้าของร้านมองเช็คบนโต๊ะด้วยแววตาว่างเปล่าแล้วส่ายหัวช้าๆ ไม่ต้อง มันไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเราไม่เหลือศักดิ์ศรี คำพูดของเขาสะท้อนกลับเข้ามาในใจเหมือนมีคนตะโกนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาหันไปมองสร้อยทองที่วางอยู่ตรงหน้า มันยังคงเปล่งประกายอ่อนๆใต้แสงไฟ แต่แสงนั้นไม่ใช่เพียงจากทองคำมันคือแสงของความจริง ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว ครั้งหนึ่งเขาเคยจนเหมือนชายชราคนนั้น เคยถูกดูถูกเพราะเสื้อผ้าเก่าๆและคำพูดที่คนรวยโยนใส่ด้วยความเย็นชา เขาจำได้ดีว่ามันเจ็บแค่ไหน แต่เมื่อเขาเริ่มประสบความสำเร็จเขากลับกลายเป็นคนแบบเดียวกัน คนที่ใช้สายตาตัดสินค่าคนอื่น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นราวกับจะเตือนว่ามันสายเกินไป แต่เสียงของหญิงสาวยังชัดอยู่ในหัวอย่าตัดสินค่าคนด้วยสิ่งที่เห็น เขานั่งลงเงียบๆมองสร้อยเส้นนั้นอยู่นาน มือค่อยๆเกื้อมไปแตะมัน เหมือนหวังจะสัมผัสความอบอุ่นจากอดีตที่หายไป ทองแท้ ไม่เคยกลัวกาลเวลาเขาพึมพำเบาๆ ในขณะเดียวกันชายชราและลูกสาวเดินไปตามถนนที่มีแสงอาทิตย์สาดส่อง เสียงรถราวุ่นวายแต่หัวใจของทั้งสองกลับสงบ หญิงสาวจับมือพ่อแน่นพ่อ หนูขอโทษที่ปล่อยให้เขาพูดแบบนั้นกับพ่อ ชายชรายิ้มอ่อนดวงตาเปื้อนรอยน้ำตา ลูกไม่ต้องโทษตัวเองหรอก พ่อผ่านอะไรมาเยอะกว่านั้นมากนัก คนเราจะรู้ค่าความอ่อนโยนก็ต่อเมื่อเคยถูกทำร้ายด้วยคำพูด หญิงสาวเงียบไปมองใบหน้าที่มีรอยเหี่ยวย่นของพ่อ เธอคิดถึงอดีตวันที่พ่อขายทุกอย่างเพื่อให้เธอได้เรียน ขายแม้กระทั่งเครื่องประดับที่แม่รักที่สุด แต่วันนี้พ่อกลับถูกคนที่ไม่รู้จักดูถูกเพียงเพราะเสื้อผ้าเก่า เธอรู้สึกเหมือนโลกนี้ไม่ยุติธรรม พ่อรู้ไหมหนูเคยตั้งใจว่าจะเปิดร้านทองของตัวเองเพื่อสานฝันของพ่อเธอกล่าวเบาๆ ชายชราหัวเราะเบาๆ พ่อไม่ได้ฝันถึงร้านทองหรอกลูกพ่อฝันถึงวันที่ลูกมีหัวใจทองคำต่างหาก หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาเธอเข้าใจความหมายของคำพูดนั้นอย่างลึกซึ้ง ระหว่างที่ทั้งสองเดินไปตามถนนคนข้างทางเริ่มมองชายชราด้วยสายตาใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครแต่รอยยิ้มของเขากลับอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี ในอีกด้านหนึ่งเจ้าของร้านทองยังคงนั่งอยู่ในร้าน เขาหยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างช้าๆด้วยลายมือสั่นๆ ขอโทษ จากใจ เขาวางกระดาษใบนั้นไว้ข้างสร้อยทองแล้วปิดร้านก่อนเวลา วันรุ่งขึ้นป้ายหน้าร้านที่เคยเขียนชื่อเดิมถูกเปลี่ยนใหม่ บนป้ายสีทองมีคำเพียงสั้นๆว่าทองแท้ อยู่ในใจ ลูกค้าหลายคนหยุดมองอย่างสงสัย แต่สำหรับเจ้าของร้านมันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ขณะเดียวกันหญิงสาวและชายชรานั่งอยู่ในสวนเล็กๆริมแม่น้ำ แสงยามเย็นตกกระทบใบหน้าทำให้รอยยิ้มของทั้งคู่ดูอบอุ่นอย่างประหลาด ชายชราหยิบผ้าเก่าผืนเดิมขึ้นมาคลี่ออกอย่างทนุถนอม ภายในไม่มีสร้อยทองแล้วมีเพียงรูปถ่ายเล็กๆของหญิงสาวตอนเด็กๆ เขายิ้มพลางพูดเบาๆทองของพ่อ อยู่ในรูปนี้ต่างหาก หญิงสาววางหัวบนไหล่พ่อน้ำตาไหลเงียบๆ เสียงลมพัดแผ่วเบากลิ่นดอกไม้ในสวนหอมอบอวล ในวินาทีนั้นโลกทั้งใบดูเงียบสงบ แต่ในเงาสะท้อนของแม่น้ำ เงาของสองคนยังคงส่องประกายอยู่เคียงกันเหมือนทองแท้ที่ไม่มีวันหมองเลย ยามเย็นค่อยๆละลายไปในแสงส้มของพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า สายน้ำในแม่น้ำสะท้อนแสงระยิบระยับเหมือนเศษทองที่ลอยละล่องอยู่บนผิวน้ำ ชายชราเงยหน้ามองฟ้าสีหน้าเต็มไปด้วยความสงบที่ไม่เคยมีมานาน ชีวิตคนเรานะลูก เขาเริ่มพูดช้าๆเสียงแผ่วแต่หนักแน่น เหมือนทองคำต้องถูกเผาต้องถูกหลอมถึงจะรู้ว่ามันแท้แค่ไหน หญิงสาวฟังเงียบๆดวงตาเปื้อนแววความเข้าใจ เธอเอนหัวลงกับไหล่พ่อเสียงหัวใจของชายชราเต้นเป็นจังหวะอ่อนโยน มันคือเสียงของความรักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาครึ่งชีวิต เธอหลับตาพลางนึกถึงวันที่ยังเป็นเด็กวันที่พ่อพาไปตลาดเล็กๆ พ่อเคยซื้อกำไลทองปลอมให้แล้วบอกว่ามันจะกลายเป็นของจริงถ้าเรารักษามันด้วยใจ ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจแต่วันนี้ทุกอย่างชัดเจนกว่าที่เคย เธอหันมามองพ่อพ่อ หนูอยากให้พ่อกลับมาดูแลบริษัทกับหนูอีกครั้ง ชายชราส่ายหน้าเบาๆ พ่อแก่แล้วลูกหนูไปต่อเองเถอะ แต่หนูยังต้องการพ่ออยู่พ่อคือเหตุผลที่หนูเริ่มทุกอย่าง เขายิ้มบางๆ พ่อยังอยู่ตรงนี้เสมอเพียงแต่ไม่ต้องอยู่ในที่หรูหรา ทองแท้ไม่ต้องอยู่ในตู้โชว์มันอยู่ในหัวใจของคนที่ซื่อสัตย์ต่อชีวิต หญิงสาวมองพ่อด้วยแววตาอบอุ่นน้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง เธอจับมือพ่อแน่นถ้าอย่างนั้น หนูจะทำให้บริษัทนี้ไม่ลืมคำของพ่อ ชายชราพยักหน้าเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยประกายอ่อนโยน จงให้ค่าคนมากกว่าของอย่าให้ของมีค่ามากกว่าคน ขณะนั้นเสียงลมเย็นพัดผ่านกลีบดอกไม้ปลิวไปตามแรงลม ภาพของสองพ่อลูกถูกแต้มด้วยแสงทองของยามเย็นกลายเป็นภาพที่อบอุ่นเหนือคำพูด อีกฟากหนึ่งของเมืองเจ้าของร้านทองยังนั่งอยู่ในห้องทำงานหลังร้าน บนโต๊ะยังมีสร้อยทองเส้นนั้นวางอยู่ แต่วันนี้มันถูกใส่ไว้ในกรอบแก้วใสพร้อมป้ายเล็กๆเขียนว่า ของแท้ไม่ได้วัดด้วยราคา เขานั่งมองมันอยู่นานแล้วล้วงกระเป๋าออกมาหยิบสมุดเล่มเก่า เปิดไปหน้าที่เต็มไปด้วยตัวเลขยอดขายและกำไร เขาถอนหายใจยาวแล้วปิดมันลงช้าๆ ฉันทำเงินได้มากมายแต่กลับขาดสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ในคืนนั้นเขาเดินออกจากร้านไปยังตลาดเก่าที่ชายชราเคยผ่านมา เขาเห็นคนเร่ร่อนนั่งอยู่ข้างทางมือสั่นเพราะความหนาว เขาเดินเข้าไปใกล้แล้วถอดเสื้อคลุมให้เอาไว้ห่มกันหนาวนะ คนเร่ร่อนเงยหน้ามองอย่างไม่เชื่อสายตาก่อนยกมือไหว้ด้วยน้ำตาคลอ ขอบคุณครับท่าน คำสั้นๆนั้นเหมือนมีพลังบางอย่างทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นทันที เขายิ้มบางๆเดินกลับไปอย่างเงียบงัน เมื่อถึงหน้าร้านเขามองป้ายใหม่อีกครั้งทองแท้ อยู่ในใจ เขาเกื้อมมือแต่มันเบาๆเหมือนคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันหญิงสาวกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานของเธอ บนโต๊ะมีกรอบรูปพ่อวางอยู่ข้างคอมพิวเตอร์ เธอมองรูปนั้นแล้วพูดเบาๆ พ่อหนูจะทำให้บริษัทนี้เป็นที่ที่อบอุ่นสำหรับทุกคน เธอหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนป้ายใหม่สำหรับหน้าบริษัท ป้ายนั้นมีข้อความเพียงสั้นๆว่า ทองแท้คือหัวใจของความดี แสงจากโคมไฟสะท้อนบนกระจกแววตาของเธอเปล่งประกายเหมือนทองแท้ที่ผ่านการหลอมจนงดงาม ข้างนอกหน้าต่างฝนเริ่มโปรยเบาๆ เธอหันไปมองฟ้าแล้วพูดกับตัวเอง พ่อคงยิ้มอยู่แน่ๆ ในความมืดของค่ำคืนนั้นเสียงสายฝนหลอมรวมกับความอบอุ่นในใจ และในทุกหยดน้ำที่ตกลงมาเธอรู้สึกได้ถึงสิ่งหนึ่ง ว่าศักดิ์ศรีของความเป็นคนมีค่าเหนือกว่าทองคำทุกเส้นบนโลกใบนี้ รุ่งเช้าวันถัดมาเมืองทั้งเมืองยังคงปกคลุมด้วยหมอกบางๆจากฝนเมื่อคืนที่ผ่านมา ถนนเปียกสะท้อนแสงแดดยามเช้าเป็นเงาแวววาวราวกับผิวทองคำ หญิงสาวเดินออกมาจากคฤหาสน์เธอสวมเสื้อสีขาวเรียบมีเพียงสร้อยเส้นเล็กๆที่พ่อเคยมอบให้คล้องอยู่บนคอ รถยนต์สีดำหรูจอดรออยู่หน้าบ้านแต่เธอเลือกเดินเท้าไปยังบริษัทแทน เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินเปียกดังเบาๆเป็นจังหวะที่มั่นคงและหนักแน่น ระหว่างทางเธอเห็นคนงานกวาดถนนกำลังเก็บเศษใบไม้ด้วยมือเปล่า หญิงสาวหยุดเดินยื่นขวดน้ำเย็นให้พร้อมรอยยิ้มเหนื่อยไหมคะดื่มน้ำก่อนเถอะ คนงานเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจก่อนจะยิ้มตอบอย่างซาบซึ้งขอบคุณครับคุณผู้หญิง เธอพยักหน้ากลับเบาๆแล้วเดินต่อไปใจของเธออบอุ่นอย่างประหลาด เธอเข้าใจแล้วว่าความงามของทองคำไม่ได้อยู่ในประกายแต่มันอยู่ในการให้ เมื่อเธอมาถึงบริษัทพนักงานทุกคนยืนรออยู่ที่ล็อบบี้ ป้ายใหม่ขนาดใหญ่ติดอยู่หน้าทางเข้าบริษัททองแท้จิวเวลรี่ และใต้ป้ายมีคำขวัญเพียงสั้นๆที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจ หัวใจคนสำคัญกว่าทองคำทุกเส้น เธอยิ้มแล้วเดินขึ้นเวทีเล็กๆที่จัดไว้สำหรับการประชุมเช้า วันนี้ฉันไม่ได้มาพูดเรื่องกำไรหรือยอดขาย เธอกล่าวน้ำเสียงสงบนิ่ง ฉันอยากพูดเรื่องศักดิ์ศรีของมนุษย์ ทั้งห้องเงียบกริบพนักงานหลายคนเงยหน้ามองด้วยความสนใจ เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันเห็นชายชราคนหนึ่งถูกดูถูกในร้านทองเพียงเพราะเสื้อผ้าเก่าและร่างกายที่สั่น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นทั่วห้องทุกคนเริ่มจดจำเรื่องราวนั้นได้จากข่าวที่แพร่กระจายบนสื่อโซเชียล แต่ชายคนนั้น คือพ่อของฉัน บรรยากาศในห้องเปลี่ยนทันทีเสียงลมหายใจขาดห้วง เขาไม่ต้องการทองไม่ต้องการชื่อเสียงเขาแค่ต้องการให้โลกรู้ว่าความดีมีค่ามากกว่าราคา หญิงสาวมองไปรอบห้องดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น จากนี้ไปบริษัทของเรา จะไม่ขายเพียงทองคำแต่จะส่งต่อคุณค่าของหัวใจมนุษย์ เสียงปรบมือดังขึ้นช้าๆก่อนจะกลายเป็นเสียงกึกก้องทั่วห้อง น้ำตาหลายคู่เริ่มไหลอย่างไม่รู้ตัว ในมุมหนึ่งของห้องชายชราผู้เงียบงันเดินเข้ามาอย่างไม่ให้ใครทันสังเกต เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเรียบแว่นเก่าๆแต่ใบหน้ายิ้มอ่อน เมื่อหญิงสาวหันมาเห็นเธอชะงักไปชั่วครู่แล้วรีบเดินลงจากเวที พ่อ พ่อมาได้ยังไง ชายชรายิ้มพ่อก็อยากมาดูว่าลูกสาวของพ่อกลายเป็นทองแท้จริงหรือยัง เธอหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วกอดพ่อแน่น เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยิ่งกว่าเดิม พนักงานหลายคนยืนขึ้นโค้งคำนับชายชราอย่างให้เกียรติ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยพลังของความอบอุ่น ชายชรามองไปรอบๆด้วยแววตาพอใจ พ่อดีใจ ที่ลูกไม่ได้แค่สร้างบริษัทแต่สร้างหัวใจให้คนทั้งที่นี่ หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาทุกคำที่พ่อสอนหนูจำได้หมด เขาพยักหน้าเบาๆแล้วหันไปมองป้ายด้านหลังเวที คำว่าทองแท้บนป้ายนั้นสะท้อนแสงแดดยามเช้าจนทั่วห้องอบอวลด้วยประกายสีทอง หลังจากการประชุมสิ้นสุดลงทั้งสองเดินออกจากอาคารพร้อมกัน ลมเช้าพัดอ่อนๆกลิ่นดอกมะลิจากสวนด้านข้างลอยมาแต่จมูก ชายชราหยุดเดินมองขึ้นไปบนฟ้า ชีวิตคนเราไม่ต้องมีมากแค่มีค่าก็พอ หญิงสาวพยักหน้าพ่อสอนหนูเสมอว่าค่าของคนอยู่ที่ใจไม่ใช่สิ่งที่สวม เขายิ้มดวงตาส่องประกายเหมือนทองคำแท้ที่ไม่ต้องขัดเงา ถ้าโลกนี้มีคนเข้าใจแบบลูก โลกคงงดงามกว่านี้มากนัก ทั้งสองเดินต่อไปท่ามกลางแสงแดดอุ่น เสียงจอแจของเมืองเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ในเงาสะท้อนของกระจกอาคารสูงพ่อกับลูกเดินเคียงกันราวกับเงาทองสองเส้นที่เปล่งแสงไปทั่วถนน และไม่ไกลจากตรงนั้นร้านทองเก่าที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ป้ายหน้าร้านตอนนี้มีแผ่นทองเล็กๆติดอยู่ด้านล่าง สลักคำว่า คนจนในวันนี้ อาจเป็นแสงสว่างของใครบางคนในวันหน้า ผู้คนที่เดินผ่านต่างหยุดอ่านก่อนจะยิ้มบางๆ ในแสงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกเคลือบด้วยประกายทองคำ แต่ทองคำที่แท้จริงในวันนั้น ไม่ได้มาจากร้านทองใดเลย มันมาจากหัวใจของมนุษย์ที่เรียนรู้จะมองเห็นค่าของกันและกันอีกครั้ง หลายวันต่อมาเมืองที่เคยวุ่นวายเริ่มมีบางสิ่งเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ข่าวเรื่องชายชราผู้ถูกดูถูกในร้านทอง และการเปิดเผยตัวของลูกสาวที่เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ยังคงแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดีย คลิปวิดีโอจากวันนั้นถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกพร้อมข้อความว่า อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่เห็น เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นทุกหนทุกแห่งทั้งในร้านกาแฟตลาดและตามข่าวในโทรทัศน์ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือไม่ได้มีเพียงเสียงตำหนิหากยังมีเสียงชื่นชมมากมายที่พูดถึงความอ่อนโยนและความกล้าของหญิงสาวคนนั้น หลายคนเริ่มมองคนรอบข้างด้วยสายตาใหม่ เด็กวัยรุ่นที่เคยหัวเราะเยาะคนเก็บขยะเริ่มยื่นมือช่วยยกถุงขยะให้ แม่ค้าร้านอาหารที่เคยปฏิเสธคนเร่ร่อนเริ่มแอบแบ่งข้าวใส่กล่องให้ทุกเช้า และแม้แต่เจ้าของร้านทองหลายแห่งในเมืองก็เริ่มติดป้ายข้อความไว้หน้าร้านว่า ทองแท้ อยู่ในหัวใจ ชายชราผู้เป็นต้นเรื่องกลับใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม ทุกเช้าเขาเดินไปตลาดเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านใหม่ของลูกสาว ในมือมีตะกร้าไม้ไผ่ใบเก่าเขาเดินอย่างช้าๆแต่มั่นคง ผู้คนในตลาดเริ่มจำหน้าเขาได้บางคนยิ้มให้บางคนยกมือไหว้ด้วยความเคารพ คุณลุงครับนี่ผลไม้จากสวนผมเอาไปกินเถอะครับ ขอบใจนะลูกเอาไว้วันไหนลุงปลูกผักได้จะเอามาแลก บทสนทนาง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่หายไปจากเมืองใหญ่ ชายชรามักแวะนั่งร้านกาแฟเล็กๆข้างตลาดเจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคนที่พูดเก่งและยิ้มเก่ง วันนี้ลุงดูอารมณ์ดีนะคะมีเรื่องดีๆเหรอ เธอถามพลางเทคแฟใส่แก้ว ชีวิตก็แค่นี้แหละลูกเขาตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อนได้เห็นคนมีน้ำใจต่อกัน ก็ดีที่สุดแล้ว หญิงเจ้าของร้านหัวเราะพูดเหมือนนักปราชญ์เลยนะคะลุง เปล่าหรอกลูกแค่คนแก่ที่เคยเห็นโลกทั้งสวยและโหดแล้วเลือกจะจำแต่สิ่งดีๆ เขายกกาแฟขึ้นจิบกลิ่นหอมลอยอวนไปทั่วร้าน ในขณะเดียวกันหญิงสาวลูกของเขาก็กำลังยืนอยู่บนเวทีใหญ่ในงานสัมมนาธุรกิจแห่งชาติ ผู้คนมากมายเต็มห้องบางคนเป็นนักลงทุนบางคนเป็นเจ้าของกิจการ เธอยืนตรงกลางเวทีสวมชุดสูทสีขาวเรียบสง่าเสียงไมโครโฟนเงียบลงเมื่อเธอเริ่มพูด ทุกท่านอาจคิดว่าความสำเร็จวัดจากยอดขายหรือเงินทอง แต่ฉันเรียนรู้จากคนที่สอนฉันมาตลอดชีวิตว่าความสำเร็จจริงๆวัดจากหัวใจที่ยังมีเมตตา เธอเว้นช่วงหายใจเล็กน้อยสายตากวาดมองผู้คนทั่วห้อง วันหนึ่ง ฉันเห็นพ่อของฉันถูกดูถูกในร้านทองทั้งที่ท่านคือคนที่สร้างเครื่องประดับงดงามด้วยมือของตัวเอง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นผู้ฟังบางคนพยักหน้าบางคนมีสีหน้าครุ่นคิด วันนั้นฉันโกรธมากแต่พ่อกลับพูดเพียงคำเดียวว่า อย่าทำให้ใครต้องเสียทุกอย่างเพราะคำพูดเดียว เธอยิ้มจางๆแต่ดวงตาเริ่มสั่นคลอ ฉันจึงอยากให้ทุกบริษัททุกคนที่อยู่ที่นี่จำไว้ว่าความอ่อนโยนคือกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องบางคนลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธอ ในมุมหนึ่งของห้องชายชรายืนเงียบๆมองลูกสาวของตนด้วยสายตาภาคภูมิใจ ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขายืนพิงกำแพงมองแสงไฟที่สะท้อนบนใบหน้าของลูก เจ้าทำได้ดีมาก ลูกของพ่อเขาพึมพำในใจ หลังงานจบเขาเดินออกมาที่สวนข้างอาคาร ลมเย็นพัดกลิ่นหญ้าสดและดอกไม้ในฤดูฝน เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้มองท้องฟ้าสีครามที่มีเมฆขาวลอยผ่านช้าๆ มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาสะดุดล้มตรงหน้าเขา ชายชรารีบช่วยพยุงเจ็บไหมลูก เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นยิ้มทั้งน้ำตาไม่เป็นไรครับคุณตา ชายชราหัวเราะเบาๆแล้วลูบหัวเด็กล้มได้ก็ลุกได้จำไว้นะลูกทองแท้ไม่กลัวรอยขีดข่วน เด็กพยักหน้าก่อนจะวิ่งกลับไปอย่างร่าเริง ชายชราเงยมองท้องฟ้าอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยแสงที่สงบและอ่อนโยน แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ตกกระทบใบหน้าของเขา และในรอยยิ้มนั้น แววทองคำแท้ส่องประกายอยู่เงียบๆ ทองที่ไม่มีน้ำหนัก ทองที่ไม่มีราคา แต่มีค่ามากที่สุดในโลก ทองแห่งหัวใจมนุษย์ เย็นวันนั้นเมืองทั้งเมืองเริ่มสงบลงแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทอดผ่านหลังคาตึกสูงทาบลงบนถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน ชายชราเดินช้าๆผ่านตรอกเล็กๆที่เคยมีร้านทองอยู่ตรงมุม ป้ายชื่อร้านยังคงอยู่แต่ภายในเงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดิน เจ้าของร้านทองคนเดิมยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์สีหน้าเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาเห็นชายชราเดินเข้ามาใบหน้าก็ซีดลงแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความละอาย คุณลุง เขาเอ่ยเสียงแผ่วผมขอโทษสำหรับวันนั้น ชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยนไม่เป็นไรหรอกลูกมนุษย์ทุกคนย่อมเคยพลาด เขามองไปรอบร้านเห็นฝุ่นบางๆเกาะบนกระจกตู้ทอง ทองพวกนี้ยังงดงามเหมือนเดิมเพียงแต่บางครั้งแสงของมันถูกบดบังด้วยความกลัวและอคติ เจ้าของร้านเงียบไปน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชายชราหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้ นี่เป็นแหวนที่ฉันทำเองเมื่อหลายปีก่อนให้เจ้าไว้เตือนใจว่าความเมตตาคือทองคำแท้ของชีวิต เจ้าของร้านรับกล่องนั้นด้วยมือสั่นๆเปิดออกเห็นแหวนเงินเรียบๆแต่สลักคำเพียงสั้นๆว่าหัวใจแท้ ชายชราหันหลังเดินออกจากร้านช้าๆแต่มั่นคง เสียงระฆังเล็กหน้าประตูดังขึ้นพร้อมสายลมเย็นที่พัดเข้ามา กลิ่นฝนลอยมาตามลมฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นส้มทอง บนท้องถนนผู้คนเดินสวนกันไปมาเด็กๆวิ่งเล่นเสียงหัวเราะดังผสมกับเสียงลม ชายชรายืนมองผู้คนเหล่านั้นดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ เขารู้ดีว่าชีวิตของตนไม่ได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน แต่ร่ำรวยด้วยบทเรียนแห่งใจ เมื่อเขาเดินลับไปทางสุดถนนแสงสุดท้ายของวันตกกระทบหลังของเขา เปล่งประกายอบอุ่นราวทองคำแท้ในยามอัสดง เรื่องราวของชายชราผู้ยากไร้จึงจบลงอย่างเรียบง่าย แต่เสียงสะท้อนจากหัวใจของเขายังคงอยู่ เพราะในโลกที่ผู้คนแสวงหาทองคำแท้จากร้านหรู ยังมีบางคนที่พบทองคำแท้จากรอยยิ้ม และความเมตตาในใจมนุษย์